นี่คือคุณอิดอีซูซุนะคะ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับผมอิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ด
สวัสดีครับผมอินอีซูเมโทรชัยพฤกษ์ครับ วันนี้เราจะมาดูน้องบีมรีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้จะรีวิวตัว Mu-X 1.9 Active นะครับ สีขาวมุกราคาอยู่ที่ 1,166,000 บาทครับ นี่ของจริงต้องอย่างนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับน้องบีมอีกแล้วค่ะ วันนี้พิเศษเลยบีมเพิ่งได้รถตัว Mu-X 2023 สำหรับตัวรุ่น Active นะคะ มาวันนี้เองแล้วก็จะถ่ายให้กับพี่ๆดูเลยว่า คันนี้สำหรับ 2023 เพิ่มออปชั่นจะว้าวแค่ไหนกับเงินที่เสียเพิ่มไป บอกเลยว่าตอนนี้ที่บีมลองเล่นระบบว้าวจริงๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะค่ะแล้วก็ทั้ง2คันนี้นะคะ จะเป็น Mu-X สำหรับฝั่งนี้ด้านข้างบีมจะเป็นในส่วนของตัว 2023 นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวรุ่น 2022 อยู่ค่ะ ก็นำมาเทียบกันทั้ง 2 ตัวให้พี่ๆดูกันเลยว่า 2 ตัวนี้แตกต่างออปชันอะไรบ้าง แล้วก็บีมจะให้น้องแนน insert ภาพให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดจุดต่อจุดกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทางฝั่ง 2023 ก่อนนะคะอันดับแรกของตัวตรงนี้กระจังหน้าที่มีข่าวออกมาว่าจะมีการเปลี่ยนเป็น black chrome หรือว่าเป็นสีอื่นไหม ต้องบอกเลยว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคะสำหรับตัวรุ่น Active ยังเป็นตัวของ Piano Black ดำเงาแบบนี้อยู่สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นกริบตรงนี้จะให้อารมณ์แบบ เทาเข้มนิดนึงแล้วก็ตัด layer กันแบบสวยงามเลย จะไม่ใช่ดำล้วนเป็น Piano Black ทั้งหมดนะคะสำหรับด้านหน้าตรงนี้ในส่วนของไฟตัดหมอกของตัว 2023 อย่างที่บีมเคยบอกไปเลยสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ ยังไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามานะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็ยังคงเป็นเบ้าหลอกแบบนี้ให้กับพี่ๆอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่ประเด็น เพราะตรงนี้เปลี่ยนเพิ่มได้ในราคาแค่ 3,500 บาท แล้วก็เป็น LED ด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านฝั่งนี้กันบ้างที่พี่ๆอยากเห็นกันว่าตัวล้อแม็กเนี่ยที่ปรับแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นแบบไหน บีมมองว่าตัวล้อแม็กตัวใหม่ตรงนี้ค่ะ ลายสวยกว่าเดิมนะ เพราะว่าจริงๆของตรงนี้มันให้อารมณ์แบบตัด layer กันสวยเลย แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เหมือนเดิมสำหรับแม็กตรงนี้ก็ยังจะเป็นแม็ก6รูเหมือนเดิมนะคะ ตัดในส่วนของดุมล้อเนี่ยเป็นดำเงา แล้วก็เป็นโลโก้ Isuzu ในส่วนของสเปคยางเนี่ยก็จะเป็น 265/55 R17 นะคะ ตัวล้อของ Active เนี่ยก็ยังคงเป็นขอบ 17 เหมือนเดิมเลย แต่ตรงนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ก็สามารถทำได้ แต่บอกก่อนนะสำหรับล้อลายใหม่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนก็ดูสวยแล้วนะคะ มาที่ด้านของตัวกระจกมองข้างกันบ้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ เป็นดำล้วนแบบนี้เลย แล้วก็ยังไม่มีไฟเลี้ยวมาที่ตัวกระจกนะคะ ไฟเลี้ยวตัว Active ตัวนี้ยังคงอยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถอยู่ค่ะ แต่ตรงนี้อย่างที่บีมเคยบอกไปแล้วก็รีวิวหลายคลิปมากเลยสำหรับตัวกระจกมองข้างเนี่ยที่เป็นพับไฟฟ้าเนี่ยลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นพร้อมสวิตช์แผงประตูเลย แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะได้ให้เหมือนตัว Elegant หรือว่าตัว Ultimate นะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย 4 ชิ้นเป็น Piano Black จะอยู่ที่ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวถัดมาทางด้านขอบกระจกกันบ้างค่ะสำหรับขอบกระจกก็ยังคงเป็นดำด้านแบบนี้ทั้งชิ้นงานเหมือนเดิมนะคะ ของตัว Active จะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ ยังคงเป็นดำด้านแล้วก็ที่บีมเคยบอกไปว่าถ้าสมมติว่าอยากเปลี่ยนเป็นโครเมียมได้ไหมน้องบีม ต้องเสียใจจริงๆค่ะพี่เพราะว่ามันจะเปลี่ยนได้แค่ 2 ชิ้นนี้ชึบชึบแต่ว่าชิ้นข้างหลังตรงนี้ค่ะ มันจะต้องเปลี่ยนทาง body กระจกด้านท้ายนะคะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ แต่ว่าลูกค้าไม่คุ้มนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะเปลี่ยนเนาะโอเคมาที่ด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu Metro ของเรา dealer เรานั่นเองสำหรับลูกค้าที่ซื้อที่อื่นมาแล้ว เฮ้ยน้องบีมทำไมพี่ไม่เห็นตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์สัญลักษณ์ของโลโก้บริษัทเรานะคะ ออกแบบมาสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมแล้วก็ตัวนูน ตัดรับกับตัวฝั่งนู้นของตัว Mu-X ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็มาที่ตัว body ด้านท้าย ด้านท้ายตัว Mu-X ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ตัวสปอยเลอร์ชิ้นบนยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นโทนสีดำหรือว่าอะไรนะคะ ยังคงเป็น body ของตัวสีรถที่เป็นสีขาวมุกอยู่ แล้วก็มาที่ไฟท้ายของเราจุดนี้ไฟท้ายดีไซน์ยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่ด้านในของตัวรถนะพี่นะ ตรงนี้เขาจะทำรมดำเป็นทางชิ้นงานเลย จากเดิมเนี่ยเขาจะออกเป็นสีบรอนซ์เงินนิดนึงใช่ไหมคะ ตรงนี้ทำรมดำออกแบบมาให้ดูดุแล้วก็ลงตัวมากขึ้น พี่ๆดูนะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เราก็ใส่ใจสำหรับไฟท้ายด้านหลังตรงนี้เหมือนกับตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปเลยนะคะ โอเค มาที่ด้านของด้านล่างกันสำหรับตัวรุ่น Active จะยังคงไม่มีเซ็นเซอร์มานะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะพี่นะ เซ็นเซอร์ตรงนี้ของบีมเนี่ยหน้าหลังเนี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของด้านหน้ามีจอแสดงผลให้ด้วย แล้วก็มีเสียงร้องเตือน ส่วนด้านหลังนะคะ จะมีแค่เสียงอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ แล้วก็มาที่ชิ้นล่างสุดสำหรับตรงนี้ค่ะ ล่างสุดตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวบัมเบอร์ท้ายยังคงเป็นสีดำด้านเหมือนเดิม สีดำด้านตรงนี้ก็คือออกแบบมาให้ดุนะสำหรับบางท่านที่ซื้อตัวท็อปอ่ะมีเยอะมากเลยนะคะ อยากจะเปลี่ยนสลับกับตัวรุ่น Active ก็มีอยู่เพราะว่ามันดูด้านหลังแล้วมันดูดุดีเนาะพี่เนาะก็ฝากไว้ด้วยหรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะเปลี่ยนเป็นของ KM Leasing หรือเหมือนตัวท็อปก็สามารถทำได้จ้า โอเคค่ะ ด้านท้ายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ว่าคันนี้ปรับออปชันและเปลี่ยนอะไรบ้างไปค่ะ ค่ะมาถึงทางด้านในกันแล้วนะคะสำหรับด้านในตรงนี้เบาะก็ยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆยังเป็นเบาะผ้าพรีเมียมเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ก็มีบริการอยู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีราคาตั้งแต่ 12,000 เบาะ PVC 15,000 เป็นเบาะหนังแนปป้าแล้วก็ 19,000 บาทเป็นเบาะหนังแท้ไปเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามน้องบีมได้เลยนะ ถัดมาสำหรับออปชันถัดไปนะคะ ในส่วนของตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะคะ บุนุ่มเดินมาให้แล้วเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้เดินทั้งชิ้นงานเหมือนเดิมเลยนะคะ เดินด้ายเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลย ดูพรีเมียมเลยนะคะ ถัดมาทางด้านของตัว เบรกมือ เบรกมือก็ยังคงเป็นเบรกมือไฟฟ้าเหมือนเดิม มีรองรับระบบในส่วนของออโต้โฮให้เหมือนเดิมนะคะ ระบบออปชันต่างๆ ในส่วนของตัวรถ Mu-X 2023 กับ 2022 ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ปรับเปลี่ยนกันค่ะสำหรับปรับเปลี่ยนอันดับแรกเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนิดนึงสำหรับตรงนี้ ในส่วนของปี 2023 นะ มีในส่วนของตัวของที่เก็บสัมภาระก็คือเป็นพวกใส่แว่นตาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสัมภาระอื่นๆสำหรับลูกค้าเพิ่มเติมมา ปีของ 2022 เนี่ยก็ยังไม่มีออปชันนี้นะ หนูบอกว่าออปชันเนี้ยคือเพิ่ม detail ให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ อีกทั้งไฟ ของตัวหน้ารถไซส์ใหญ่ขึ้นสำหรับไฟตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟในส่วนของไฟ หน้าคอนโซลด้านหน้า ก็สำหรับอ่านหนังสือหรือว่าเปิดหาสัมภาระให้กับลูกค้านะคะ ดีไซน์ออกมาสวยเลย ตรงนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะคะ พี่เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะ แต่สำหรับตัวที่บังแดดตรงด้านนี้ ก็ยังไม่มีในส่วนของตัวกระจกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นก้านเดี่ยวแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งสำหรับผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารนั่งข้างนะคะ มาที่ไฮไลท์ของเรากันสำหรับตัวจอไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับตัวจอขนาด 7 นิ้วที่มาจากโรงงานนะพี่นะ จอตรงนี้ค่ะบีมบอกเลยว่าเป็นสเปคที่ดีเลย แล้วก็สำหรับตัวจอตรงนี้รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ พี่ๆที่เป็นสาวกของตัว Android Auto เนี่ยอาจจะต้องเสียบสายในการใช้งานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าสำหรับ iOS ตรงนี้ใช้แบบ Wireless ได้เลย เดี๋ยววันนี้น้องบีมจะลองสาธิตให้ดูนะคะ มาเริ่มกันเลย ในส่วนของตรงนี้นะ พี่กดเข้ามาที่เมนู Home ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ จากนั้นเราเปิดไปที่บลูทูธ แล้วก็กดหาอุปกรณ์นะคะ ก็คือเพิ่มอุปกรณ์ เข้ามาที่ค้นหาอุปกรณ์ค่ะ จากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาเรียกว่ามีเปิดบลูทูธอยู่ตรงนี้นะคะ เจอในส่วนของตัวเครื่องโทรศัพท์หนูแล้วนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลย พอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะ หนูก็จะมาจับคู่ตรงนี้กับโทรศัพท์หนูนะคะ แล้วก็กดตกลงกับตัวตรงนี้ กดอนุญาตให้เชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ กดตกลงก่อนนะ เนี่ยค่ะ หน้าจอมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะพี่ หลังจากขึ้นมาแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นตัวของสัญลักษณ์ Apple CarPlay เลย ตรงนี้ค่ะ หนูเคยใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะ พวกเพลงพวกนี้ค่ะ มันจะขึ้นเล่นอัตโนมัติให้หนูเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อเนี่ย ก็อาจจะไม่มีขึ้นเพลงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวหนูปิดตัวเพลงไว้ก่อน เรามาลองเล่นดูนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นในส่วนของจู๊กที่หนูเคยเล่นอยู่นะคะสำหรับตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงนี้พวกโฟลเดอร์ที่เราจะดาวน์โหลด หรือว่า playlist ที่เราเคย เปิดดูนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาสำหรับตัวฟังก์ชันในการโทรนะ มันก็จะขึ้นตัวฟังก์ชันต่างๆสำหรับตัวรถเรานะคะ เบอร์โทรล่าสุด รายชื่อลูกค้า แป้นโทรศัพท์ที่เราจะโทรนะคะ ถัดมาทางด้าน Google Map บ้าง ไม่พูดถึงไม่ได้นะ ตรงนี้คือเป็น option ที่หนูใช้งานบ่อยจริงๆ เวลาที่หนูไปส่งรถลูกค้าเนี่ย ตรงนี้ช่วยหนูได้เยอะเลยนะคะ เราสามารถเปิดจากในโทรศัพท์ อย่างเช่นน้องบีม ถ้าลูกค้าส่งแบบ location มาให้น้องบีมล่ะ เราจะ search จากตรงนี้มันก็ลำบากใช่ไหม หนูสามารถกดไปที่แอปพลิเคชัน Line นะคะพี่ หนูก็จะจิ้มเข้าไปแบบนี้เลยว่าหนูจะไป มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ในเส้นทางเลย หนูก็กดเส้นทางให้มันเปิด พอเปิดปุ๊บ นี่จะเป็นเส้นทางที่หนูจะไปเลยแบบนี้นะคะ คือง่ายมาก เราสามารถกดเริ่มต้นการเดินทางจากโทรศัพท์เราก็ได้ หรือพี่จะกดจากตัวจอก็ได้ แบบนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะสำหรับการเดินทางรถเราจะคำนวณเลยว่าถึงเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ระยะทางนะคะ ตรงนี้หนูบอกเลยนะว่าเหมือน Google Map ที่เราดูในแอปพลิเคชันต่างๆเลยนะคะ พี่สะดวกสบายมาก แล้วอีกทั้งตรงนี้นะพี่นะ เดี๋ยวหนูขอออกให้กับพี่ๆก่อน เพื่อจะดูว่าไหนบอกว่า search ได้ search ได้จริงหรือเปล่าน้องบีม search ได้จริงนะ ไปที่ตัวของค้นหากันเลย เรากดไปที่ตัวแอปนะคะ เสร็จปุ๊บมันจะมีค้นหาตรงนี้ ชึบพี่กดเข้าไปเลย เราก็ search ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ อย่างเช่นหนูจะ search แบบไปร้านอาหาร เขาจะขึ้น list เมนูให้เลยว่าเราควรจะไปที่ไหนดี อ่ะ เดี๋ยวหนูลองกดคร่าวๆดูนะ ฟึบ ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ <laughs> ก็กดเข้าไปเลย นะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามบ้านแหลมกลางเข้าสู่ซอยหมอประยงค์
หรือพี่จะกดแบบ search เองก็ได้ อย่างเช่นหนูเนี่ยบ้านอยู่ปากเกร็ด อ่ะ หนูจะ search ว่าหนูจะไปปากเกร็ด เราเข้าไปที่ตัวของ คีย์บอร์ดตรงนี้ ฟึบ จิ้มเข้าไปเลย ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เทศบาลปากเกร็ด กดเข้าไปเลยชึบ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราแบบง่ายๆเลย หนูบอกเลยนะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามบ้านแหลมกลางเข้าสู่ซอยหมอจำนง
ว่าออปชันตรงเนี้ย ลูกค้าคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าเสียแน่นอน แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชันตัวของ Apple CarPlay ตรงนี้ที่รองรับใน Isuzu Mu-X ทุกรุ่นเลยนะพี่นะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยกันบ้างสำหรับถอยตรงนี้นะที่หนูบอก ตรงเนี้ยอยากจะให้พี่ๆดูเลยว่าว้าวจริงๆ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะบีมจะมาสาธิตการรีวิวของตัว guideline เส้นด้านหลังของตัวรถ Mu-X 2023 สำหรับตัวรุ่น Active นะพี่นะ เราเข้าเกียร์ถอยเลย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเอ่ย บีมบอกแล้วนะว่าสำหรับตัวที่บีมเคยรีวิวไปอ่ะเป็นการคาดการณ์สำหรับตัวหนูนะ ตัวของจอหนูคาดว่าตอนแรกอ่ะจะเป็นจอแบบตัวรุ่น LDA ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่นะพี่นะ มีเส้น guideline มาให้กับลูกค้าแล้ว เดี๋ยวหนูลองหมุนพวงมาลัยดู พี่ดูนะ คือเหมือนตัว Elegant แล้วก็ Ultimate เลย แค่ขนาดจอเป็น 7 นิ้วเท่านั้นนะ แต่ตัวจอตรงเนี้ยออปชั่นเหมือนกันเลย พี่ดู อ่ะ เดี๋ยวลองไปทางด้านขวามือ เดี๋ยวหาว่าไม่จริง แล้วตรงนี้บอกเลยว่าถอยหลังง่ายมาก เดี๋ยวหนูลองถอยหลังให้ดูเลย ไปเลย นี่พี่ดู ทีเดียวนะ คือเราโยกแค่ทีเดียวตรงนี้คือสามารถเข้าซองได้เลย ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆสำหรับตัวออปชั่น 2023 ตรงนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วพี่ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Mu-X 2023 คันจริง เพิ่งได้รถวันนี้เลย แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวหนูมองว่ามันว้าวจริงๆสำหรับตัว guideline ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเป็นกล้อง 360 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนตัวจอตรงนี้ทั้งหมดเป็นจอ Android นะคะ ถ้าสนใจในส่วนของกล้อง 360 เนี่ยก็สามารถสอบถามหนูมาได้เลยนะ ตรงนี้ราคาก็ไม่แพงนะ อยู่ที่ 18,000 บาทเท่านั้น สามารถรองรับใส่ซิมการ์ดได้ด้วยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับตัว Mu-X 2023 ตรงนี้สำหรับบีมนะ บีมมองว่าออปชันที่ลูกค้าได้ค่ะ คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าเสียแน่นอนแล้วอีกทั้งนะสำหรับตัว Mu-X 2023 ตรงนี้ค่ะ เราใส่ใจทุก detail ให้กับลูกค้านะคะ อยากจะให้พี่ๆเป็นทางเลือกนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เขาเรียกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวจอ Android อยู่แล้วแบบนี้ค่ะ หรืออยากจะเพิ่มออปชันบางจุดของตัวรถอะค่ะ มันก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าออปชันสำหรับตัวปี 2023 ที่มาจากโรงงานนะเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ใช้งานได้แบบดีจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว 2023 แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะบีมอัปเดตให้พี่ๆดูก่อนใครเลยค่ะสำหรับตัวออปชัน 2023 ตรงนี้บีมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับพี่ๆแน่นอนสำหรับคันด้านหลังของบีมตรงนี้นะ มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมส่งมอบกับครอบครัวพี่โก้นะคะ คันนี้แต่งออปชันได้แบบสวยลงตัวจริงๆ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคันหล่อๆข้างๆบีมตรงนี้ แล้วก็บีมขอฝากช่องทางการติดต่อของบีมนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจตัวรถ Mu-X ทุกรุ่นเนี่ยหรือว่าตัวกระบะ D-Max ก็ตาม สามารถโทรหาบีมได้เลยที่เบอร์ 099-5656293 ค่ะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งของบีมนะคะ จะเป็นเบอร์ 064-839-9479 ค่ะ เบอร์นี้ไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์สำรองอย่างเดียวเนาะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์น้องแนนนะคะ ทีมงานบีมเอง แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมอิดอีซูซุด้วย จะเป็นเบอร์ 061-894-7666 นะคะ เบอร์นี้น้องแนนก็ขึ้นไลน์เหมือนกันนะคะ เผื่อว่าติดต่อบีมไม่ได้ก็สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นกับน้องแนนได้เหมือนกันโปรเดียวกันเลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายสุดที่บีมจะฝากไว้คือเพจ Facebook ของบีมนะคะ จะชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ในเพจของบีมก็จะมีรูปรถสวยๆ หรือว่าอัปเดตโปรโมชั่นดีๆให้กับพี่ๆอยู่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมกันได้นะคะ ยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ